ก็สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาอยู่กันที่ ริมคลองหมายเดิมอีกแล้วนะครับต้องเอาให้ได้นะครับ ต้องหาตัวสักสองสามตัวให้ได้วันนี้ หมายนี้วันนี้ก็น้ำมาเยอะสุดนะครับ อีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมของผมมาอีกแล้วนะครับ นานนานนานกลางวันกลางวันครับ นี่ครับก็ลงไปแล้วครับ อันนี้สองคันนะครับ ลงไปแล้วครับนี่ น้ำเยอะมากครับวันนี้น้ำเยอะมากครับ ครับหมาย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับหมายนี้จะมีตัวไหม แล้วก็วันนี้จะล่าตัวได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปติดตามชมกันนะครับชอบคลิปนี้ก็ subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดแชร์กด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 ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอีกต่อไปนะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูสภาพหมายครับ ครับสภาพหมายน้ำไหลเยอะ มาก ฝนตกครับ ฝนตกด้านบนตกเยอะมากแล้วฝนตก ช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับ แถวไหนน้ำท่วมก็ระวังกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้ก็เหยื่อหมักอีกแล้วนะครับ ครับน้ำเยอะมาก สภาพไหมน้ำสีข้น น้ำใหม่มาใหม่ๆเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ก็เจอกันหมายที่สามนะครับ ไม่รู้กี่หมายแล้วครับไม่ได้ตัวนะครับ นี่ก็เป็นพงพางครับ อากาศร้อนนะครับ นะครับ ลงไว้บนสะพานครับอากาศแบบนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ไม่รู้จะมีตัวไหม ที่จริงผมต้องไปนั่งตรงนู้นครับ แต่นี้มัน มันรกไปซะแล้วนะครับ มันไม่ได้แล้ว นี่ครับสภาพไม้ หมายที่สี่แล้ว ไม่รู้จะมีตัวไหม เดี๋ยวต้องรอ ชมรอลุ้นกันนะครับ น้ำสีสวยมากดูสิครับสองสีเลยครับ มีสาย ตึงบ้างหย่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็มีคันโยกๆเลยนะครับ ก็พอดีว่าตะกี้มี นี่ครับ เป็นร่องน้ำครับ ปลาดุกครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นปลาดุก ขึ้นมาครับขึ้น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 ออกนู้นเลยครับ ออกนู้นเลยครับ พอดีผมไล่ไม่ทันนะครับ ไม่มีอาวุธนะครับ ไม่นั้นเรียบร้อย ตัวแขนประมาณแขนแขนได้แล้วครับ เนี่ยเนี่ย อาจจะเป็นน้ำนะครับ ดึงหนักเลยครับตะกี้ เหมือนมีตัวตัวตัวครับ ใช่หรือเปล่า มันน่าจะติดตัวนะครับ โอ้โห โอ้โห ติดตัวมาแล้วครับนี่ครับโห นี่ครับ นี่ครับ ได้แต้มแล้วครับได้แต้มแล้วครับไซส์สวยด้วยครับโอ้โห ดูครับดูครับดูไซส์ครับ โอ้โหทีแรกก็น่าจะใช่แล้วครับ น่าจะใช่ตัวนั้นแล้วครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ ได้ตัวมาแล้ว ใหญ่ซะด้วย โอ้โหไซส์สวยไซส์สวย มาครับเดี๋ยวไปปลดไปปลดก่อนนะครับ อือ เจ๋มมากครับตัวนี้เจ๋มมาก ดูไซส์ครับดูไซส์ครับ นั่น อืม เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ โอ้โห มีตัวอีกแล้วนะครับ นะครับ ยังไงครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ แต้มที่สองก็มาแล้วนะครับนี่ครับ ไซส์ เล็กกว่าตะกี้นะครับ เล็กกว่าตะกี้อยู่นะครับเล็กกว่าครับนี่ครับ โอ้โห มาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับแต้มที่สอง ไปครับเดี๋ยวไปปลดกันก่อน นี่ก็เริ่มบ่ายนะครับ บ่ายแล้วเริ่มกินนะครับ แต่ว่าเป็นมันเป็นคลองเล็กๆนะครับ มันไม่ได้กว้าง มากนะครับ ตัวมันก็น้อยนะครับ แต่มีตัวให้ชมแล้วนะครับสองตัวนะครับ มีตัวให้ชมสองตัวแล้ว เออผม แปลกใจมากว่าเป็นปลาอะไรขึ้นไปบนนู้นนะครับ แต่น่าจะเป็น ปลากดนะครับผมว่า ตัวใหญ่กว่าตัวแรกนะครับ ไต่น้ำไปตุ้ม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 เลยครับ มาสองคันนะครับกินแต่คันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ นี่ครับ กินเงียบเลยครับตัวนี้ เบ็ดคันนี้เงียบมากนี่ครับ ดูไซครับ แต้มที่สามครับ แต้มที่สามครับเงียบมากตัวนี้โอ้โห กินเงียบเงียบ เงียบจนว่าผมต้องไปดูครับว่า มันเอ่อมี ผมกะว่าจะไปดูเหยื่อว่าเหยื่อจะหมดไหมดึงขึ้นมาดูติดมาด้วยนะครับแล้วก็มันหลุดนะครับมันหลุดบนบนบนบกเลยนะครับ มาหลุดมา มันหลุดนะครับ แต้มที่สามครับมันหลุด บนบกเลยนะครับ โอ้โห ได้ไงครับกินเงียบๆ ครับสามแต้มนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ อันนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณสัก ไม่นานนะครับ โอ้โหกินเงียบมาก รู้สึกเหมือนจะมีตัวกินนะครับ ใช่ไหม วันนี้ผมไปล้างมืออยู่ <laughs> มาไม่ทันนะครับ เหมือนมีตัว ใช่ไหมเอ่ย ฟ้าก็ไล่มันนะครับ ลองขึ้นมาดูนะครับ โหติดนะครับ อ๋อไม่มีตัวนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับนี่ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ เข้าช่วงบ่าย เริ่มล้าแล้วครับเริ่ม ปลาเริ่มไม่กินแล้วนะครับ เริ่มไม่เข้าแล้วครับแล้วก็ ตอนนี้มันก็ได้เวลา มืด มืดฟ้ามืดฝนนะครับฟ้าร้องนะครับแล้วก็วันนี้ สามตัวนะครับ สามตัว ถือว่าได้แต้มนะครับ วันนี้แต่ก็ไม่หมานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นะครับ แต่ผมก็ยัง ยังตั้งเบ็ดอยู่นะครับ ตั้งเบ็ดอยู่นะครับ แต่ขึ้นรอบนี้ผมก็เก็บแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ฝนก็มาฟ้าก็จะตกครับ แล้วก็นี่ครับ สำหรับ แต้มวันนี้ นี่ครับ สามแต้มครับ อุ้ยเข้าตา สามแต้มครับวันนี้ สามแต้มกับอีก สองสามสี่หมายแล้วนะครับ สรุปแล้วมาได้หมายใกล้บ้านนะครับ เป็นคลองเล็กๆนะครับ น้ำเพิ่งมาใหม่นะครับฝนตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะน้ำท่วมระวังตัวระวัง อ่าของกันให้ดีนะครับ ช่วงนี้ระวังสัตว์ มีพิษอะไรด้วยนะครับนี่ครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีคลิป เพียงเท่านี้ครับ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมอีกต่อไปนะครับ ฝากช่องเล็กๆของผมนะครับ แล้วก็ แชร์ไปนะครับอ่าคอมเมนต์มาได้ตรงไหนที่ว่าไม่ดีตรงไหนที่ว่าไม่ถูกใจอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ